ผ่านไปแล้วนะครับกับซีรีส์กีตาร์ไฟฟ้านะครับโอ้โหยอดวิวนี่เรียกว่าเงียบซีงัด <laughs> ก็สงสัย FC มันก็ชอบกีตาร์ไฟฟ้านะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับมาถึงซีรีส์ใหม่ครับกีตาร์ แตกครับซีรีส์นี้ <laughs> เริ่มที่ตัวนี้ครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Yamaha ตัวนี้คือ AC3R ผมเข้าใจว่าภาคไฟฟ้าเนี่ยน่าจะมี แบบจำลองของเสียงนะครับ3แบบด้วยกันก็เดี๋ยวรอดูตอนที่ทดลองเสียงแล้วกันนะครับบางยี่ห้อเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า Sound Image นะครับ เดี๋ยวสำรวจแผลก่อนนะครับ ตัวนี้แตกอ้าจนแสงลอดนะครับ แผลจบที่เทปสีน้ำเงินซ้ายขวานะครับแล้วก็ มีอาการแคลกของด้านใน ด้านซ้ายด้วยนะฮะ binding บางส่วนนะครับเปิดและหายไปบางชิ้นส่วนนะครับ แผนก็คือเดี๋ยวผมจะตัด bracing ดามด้านในนะครับ ก็แต่ง bracing ก้อนหนึ่งนะให้มันโค้งๆเข้ากับเอวนะ เสร็จแล้วผมจะเจาะรูนะครับดึง bracing นี้ด้วยสายกีตาร์นะครับทำให้ ตัว bracing เนี่ยลอยมาติดด้านในให้มัน ดามด้าน top กับ side ไว้ด้วยกัน กาวที่ใช้เป็นลาเทคนะครับใช้บอล original นะครับ แผลแตกตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะแปะดามทั้งหมดแต่ว่า bracing มันหลุดด้วยนะ ก็เดี๋ยวแปะ ด้านนี้ ด้านนี้ top ด้านนี้ side ใช้กาวแล้วก็ใช้สาย กีตาร์ดึงเช่นเดิม ก็ทำการติดตั้งนะครับ bracing ด้านในแล้วก็เดี๋ยวยากาวด้านนอกเดี๋ยวเก็บแผลด้วยผงขี้เลื่อยกับกาวร้อนอีกทีนะครับ สำหรับกีตาร์ที่แตกแบบนี้นะครับแตกลมรั่วต้องทำนะเพราะว่ามันจะแตกลามบางที เล่นๆอยู่แล้ววางแรงหรือเดินไปชนโต๊ะเนี่ยมันก็จะแตกลามได้นะครับจะเลยส่วนสีน้ำเงินที่ผมแปะเทปอยู่อันนี้นะฮะ ส่วนบางตัวเนี่ยที่ แตกแล้วแสงไม่ได้ลอดหรือว่าลมไม่รั่วนะบางทีก็ยังไม่ต้องทำนะครับ ใส่กาวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้ซีแคมกดไว้5จุดด้วยกันครับ ส่วนด้านนี้คือสายกีตาร์นะครับที่ดึงตัวดามไว้นะครับ ระหว่าง top กับ side นะให้ติดกัน นะครับตรงนี้ตำแหน่งนี้อยู่ตรงกลางพอดี ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของเวลานะครับว้าไปเลย2วันปั๊บนี่วันนี้ก็จะแกะตัว C-clamp ออกนะครับ ก็ก่อนที่เพื่อนๆหรือน้องๆจะไปทำเองนะข้อแรกนะอย่าใช้กาวร้อนอย่าใช้กาวช้าง อย่าไปซื้อกาวช้างหลอดใหญ่ๆนะตามร้านวัสดุแล้วก็ชโลมไปให้ทั่วเลยเงี้ย มันจะซ่อมต่อไม่ได้นะ สายแกะออกมาแล้วนะครับอย่างที่สองถ้าใช้ซีแคมนะครับอย่าออกแรงจนเยอะเกินไปนะครับ มีไม้ที่เปื่อยนะครับแล้วก็ ตัวดามอยู่ตำแหน่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือจุดนี้เนี่ยมันแตกอยู่นะครับเดี๋ยวเก็บแผลทิ้ง บางทีเราไม่รู้ว่าเรามือหนัก <laughs> เสร็จแล้วเราบีบซีแคมนะคือกีตาร์มันเป็นลังไม้นะ body มันเนี่ย ถ้าไปบีบแรงๆมันก็โบ๊ะได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะเติม เป็นผงกระดูกนะครับกับกาวร้อน ขัดให้เรียบเนียนก่อนเก็บแผลให้ไม่มีลมรั่วไม่ให้มีแผลตามดนะครับ ส่วนที่ binding ยังอยู่นะเรียบร้อยดีมีตรงนี้นะครับที่ binding มันแตกหักแล้วมันก็มีส่วนที่หายไปนะโอ้น่าเสียดาย เบื้องต้นนะครับแผลกลับไปที่เดิมโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็เหลืองานเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับ ขัดตกแต่งแล้วเก็บแผลด้วยแลกเกอร์นะครับแล้วก็ขัดทีหลัง หลักๆแล้วเนี่ยต้องทำให้มันโค้งและเรียบพอที่จะให้แขนมันไปเท้าแล้วมันไม่มีเสี้ยนตำหรือไปบาดหรือเจ็บแขนได้นะครับเวลาเล่นบางทีเราเล่นนานๆนะ มันก็อาจจะ เจ็บแขนได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอแลกเกอร์แห้งหน่อย ว้าไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับแลกเกอร์ก็แห้งเรียบร้อยนะครับก็จะ ตกแต่ง แผลที่เราเติมแลกเกอร์ไว้นะมันมีปูดมีบวม เป็นรอยพู่กันบ้างนะครับก็เดี๋ยวขัด ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับด้าน top เดิมนะครับ กระดาษทรายที่ใช้นะครับเป็นเบอร์ 1,500 กับเบอร์ 2,000 นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมนะสูตรใครสูตรมันนะครับแล้วแต่ อันนี้ครู fret 12 นะครับ เรียกว่า มวยวัดหน่อยมั่วๆหน่อยนะ ดูแผลหน่อยนะฮะ โอ้โชว์ยังกับ car detailing นะ อ่ะแต่ยังเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องใส่สาย setup ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสายนะฮะ ภาคไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับ โอ้โหมีความแบบฉบับของ Yamaha แล้วยอดเยี่ยมมากนะครับ มี pickguard ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ cutaway ด้วยนะครับ เหมือนสายจะเตี้ยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเสริมจากด้านล่างนะครับ ใต้ piezo จะเป็นทองแดงแล้วก็มีรางเป็นโลหะนะครับ เสริมจากด้านรางใต้รางนี้นะครับ แล้วก็เอา saddle กดทับ ขึ้นสายแล้วแต่ง nut ได้อีกนิดหน่อย เสร็จแล้วทดลองเล่นหน่อยนะครับ
2A 2ก้อน ตัวนี้ Yamaha AC3R SCTR ไซส์แตกนะครับ ก็ตรงเนี้ย มันขบได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเก็บไม่ให้มันเป็นรอย ไม่งั้นเวลาเราเล่นแล้วมันบาดนะ ทีนี้ด้านซ้ายเหมือนว่าจะต้องเก็บเสียตังค์เพิ่มมั้งเนี่ย แตกเยอะนะฮะ ตัวนี้เจ้าของได้มือสองมานะครับ แตกเยอะสงสัยต้องซ่อม เดี๋ยวดูก่อน ดูอารมณ์กัน ฟังเสียงดีกว่า แบบทู่ๆอะ ทุกคนมีไมค์ blend ด้วยนะ ดูปิกอัพหน่อยปิกอัพ SRT มี3 type 3 type ของอะไรไม่รู้อะ เชื่อดีว่ะ ตัวนี้เจ้าของ ไม่รู้ใครเปลี่ยนมานะ nut saddle เป็น bone แล้วนะ อ้าวหกเบาไหมเนี่ย เหมือนด้านขอบมันบางๆ หรือเปล่า
ตัวนี้เจ้าของเป็นนักดนตรีด้วยนะผมก็เลยรู้สึกว่า saddle มันเตี้ยไปหน่อยผมเสริมไป1มิลลิเมตรแล้วก็ nut แต่งแล้วคอตรงเป๊ะแต่อาจจะตรงกันไปโดยเฉพาะ fret นี้ที่ buzz เนี่ย ถ้าเล่นผ่านๆไม่ buzz ถ้าเน้นน่ะ ดี กับจันทบุรี เรียบร้อยนะครับและนั่นคือ Yamaha AC3R โอ้โห คือเจ้าของเนี่ยเป็นนักดนตรีอาชีพด้วย ลุยสบายเลยตัวนี้เสียงดีมากนะฮะ แต่ก่อนกลับนะครับมีด้าน controller ก็แตกอีก ผมทำคลิปแยกไปแล้วนะครับเป็น how to แบบซ่อมด่วนๆนะ เบื้องต้นผมบีบแผลนะครับให้ขบกันสนิทโดยใช้ C-clamp นะครับแล้วก็ ดามจากด้านล่างนะครับ ก็เป็นกลางตำแหน่งแผลนะครับ ใส่ controller มีน็อตแค่2ตัวนะคือบางกรณีเนี่ยผมก็จะดามตรงจุดที่เป็นเกลียวปล่อยพอดีแต่แผลนี้ไม่โดนนะครับก็ ทำการเก็บแผลไป เรียบร้อยครับ แข็งแรงและแน่นหนาดีนะครับทีนี้อาจจะมีเพื่อนๆนะครับมีคำถามว่าแล้วเราดามไปเนี่ยมันมีผลต่อเสียงไหมนะครับมีแน่นอนนะครับการที่มีสิ่งแปลกปลอมนะครับไปเติมข้างในข้างนอกหรือข้างในก็ตามเนี่ยมีผลต่อเสียงแต่มันเล็กน้อยจนเราไม่รู้สึกได้หรอกครับและนี่คือ Yamaha AC3R โอ้ภาคไฟฟ้ายอดเยี่ยมจริงๆชมหลายรอบเลยเพราะว่าชอบนะจริงๆส่วนตัวก็ชอบ Yamaha นะแต่ยังไม่เคยได้เป็นเจ้าของเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบ Yamaha นะครับก็ย้อนไปดูใน playlist บนแอปดำของ fret12th ได้นะครับตัวที่ใกล้เคียงก็คือ Compact Series ตัวนี้เป็นตัวที่ level up ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้เจ้าของมารับนะครับและขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านขอบคุณที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ